เบอร์แปลกเหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮวนฮวน ฉันพี่ถังนะ รีบมาเปิดประตูให้ฉันหน่อย ฉันส่งคุณอาของเธอกลับมาถึงบ้านแล้ว ฮะ พี่รอเดี๋ยวนะคะ ฉันไปเปิดเดี๋ยวนี้แหละ คุณอา โทษทีโทษที เธอคงจะหลับแล้วสินะ ไม่เป็นไรค่ะ รีบเข้ามาข้างในเถอะ รบกวนเธอแล้วนะ ปล่อยมอนี่นอนตรงนี้แหละ เธอก็รีบไปพักผ่อนเถอะนะ พี่ไปก่อนล่ะ พี่ถังคะ หืม พี่รู้ไหมว่าคุณอาเป็นอะไร ฮวนฮวน เธอก็ทำงานที่ป๋ออีแล้วไม่ใช่หรอ ที่จริงตอนนี้ฉันยังตามป๋ออีไม่ค่อยทันค่ะ ก็เลยหวังว่าจะไปเรียนเพิ่มเติมอีกนิด เธอตามป๋ออีไม่ทัน ก็ควรจะให้ป๋ออีสอนเธอเพิ่มเติมสิ ป๋ออีไม่ใช่จะไล่เธอออกสักหน่อย เกิดเรื่องในป๋ออีนิดหน่อยนะคะ เลยรู้สึกว่าอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว แต่จะไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีเหตุผลส่วนตัวของฉันเหมือนกัน และฉันอยากจะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณอามากกว่านี้ เพราะฉันไม่กล้าบอกคุณอา เขาต้องไม่เห็นด้วยแน่ แต่พวกเรายังต่างชั้นกันจริงๆ ฉันไม่อยากให้คุณอาแบบรับภาระทั้งหมดไว้คนเดียว ฉันอยากจะเป็นคนที่เก่งกว่านี้ อึ้งไปเลยเฮะ ไม่นึกว่าเด็กตัวแค่นี้จะมีวิธีการคิดของตัวเองได้ จะไปกับอาเจ๋อได้ตลอดรอดฝั่งยังไง ไปเรียนต่างประเทศก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีเลยนะ เธอมั่นใจเหรอว่าอาเจ๋อจะรอเธอได้ อ่า พี่ไปก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์ ยังไงกัน เพราะว่าฉันไปเรียนต่างประเทศคุณอา ก็เลยไม่อยู่กับฉันแล้วเหรอ คุณอา คุณอาคะ อืม ค่อยคืนวันอื่นก็ได้ เวรกรรมกี่โมงแล้วเนี่ย โกหกใช่ไหม เก้าโมงแล้วนะเนี่ย คุณป้ากู คุณอาออกไปแล้วเหรอคะ เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ คงทำได้แค่ไปหาคุณอาที่โรงพยาบาลแล้ว คุณหมอชูเหรอคะ เขากำลังตรวจคนไข้อยู่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จเหมือนกันนะ เขาไม่รับโทรศัพท์และไม่อ่านข้อความวีแชทเลย เขากำลังทำการตรวจคนไข้ที่ต้องผ่าตัดอยู่เคสนึง เลยไม่มีเวลาดูมือถือหรอกจ้ะ พอเสร็จการตรวจไข้แล้ว ยังมีผ่าตัดอีกเคส แต่เวลาคงไม่น่านาน หมายความว่าหนูต้องรอใช่ไหมคะ ตอบยากนะ เพราะไม่รู้ว่าจะตรวจคนไข้เสร็จเมื่อไหร่ งั้นหนูกลับไปรอคุณอาที่บ้านก็ได้ หวนหวน พี่ถังมาหาหนูเหรอคะ หนูก็มาหาเขาเหรอ แล้วนี่จะกลับแล้วเหรอ หนูมาไม่เจอคุณอาวันนี้เขาต้องทำการผ่าตัด ตอนนี้กำลังตรวจคนไข้อยู่ โอ้โชคร้ายจังนะ ว่าจะไปให้เขาเลี้ยงข้าวสักหน่อย หืม มีข่าวดีอะไรงั้นเหรอคะ เรื่องที่เขาวานให้ช่วย พี่ทำเสร็จแล้ว เลยอยากให้เขาเลี้ยงหน่อยนะ อ๋อใช่ เป็นเรื่องของลูกพี่ลูกน้องของเธอนั่นแหละ ลูกพี่ลูกน้องเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ฮะ นี่เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ พี่ถังเล่ารายละเอียดให้หน่อยได้ไหมคะ ก็ได้ งั้นพี่ไปส่งเธอกลับบ้านนะ แล้วค่อยเล่าให้ฟังบนรถ โอเคค่ะ ขอบคุณนะพี่ถัง พี่ก็ไม่รู้ทำไมอาเจอถึงไม่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ฉันอาจจะพูดมากเกินไปก็ได้ ยังไงซะ ไอ้พวกที่รังแกหนูตอนอยู่ซินไห่ตอนนี้จบไม่สวยสักคน ที่พี่ถังพูดถึงหรือจะเป็นหนิงเคอร์กับหัวหน้าเจ้าเหรอ อืม แล้วก็ที่ไอเวนตีหัวเธอด้วย คุณอาทำเรื่องลับหลังพวกนี้เพื่อฉันเหรอ ลูกพี่ลูกน้องของเธอป๋อกวนจินโดนหนักสุดศาลลงโทษจำคุกสามปี หวังว่าออกจากคุกแล้วจะกลับตัวเป็นคนดีนะ อะไรนะคะ ติดคุกเหรอ เพราะเรื่องของฉันเหรอคะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เขาเป็นพวกไร้คุณธรรม ก่อเรื่องทั่วไป เขาทำกับเธอแบบนี้อาจจะไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่ เธออย่าดูว่าปกติอาเจอไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะ สิ่งดีๆที่เขาทำให้เธอเยอะกว่าที่เธอเห็นอีก กลับมาแล้วเหรอ ใคร คุณอา หนูเอง มีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากคุยกับคุณอานิดหน่อย ฉันเหนื่อยแล้ว วันอื่นก็แล้วกัน คุณอา เด็กน้อย เด็กน้อยเป็นอะไรไป คุณอา คุณอาจะเลิกกับหนูใช่ไหมคะ ใช่ที่ไหนเรา อย่าคิดฟุ้งซ่านสิ ก็คุณอาไม่ได้กลับมากินข้าวบ้านอาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลังหลบหน้าหนูอยู่หนูอยู่ใช่ไหม เปล่านะ ช่วงนี้งานที่โรงพยาบาลยุ่งมาก คุณอาโกหก เมื่อคืนยังเมาไม่ได้สติกลับมาอยู่เลย คุณอาคิดอะไรอยู่กันแน่ ทำไมไม่บอกหนูบ้าง อย่าโง่ เมื่อวานเป็นเพราะไม่ได้เจอถังจิ้นนันต่างหากไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องห่วง คุณอาหนูไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ คิดว่าพูดแบบนี้หนูจะเชื่อเหรอ ถ้าคุณอาไม่อยากให้หนูไปเรียนต่างประเทศก็บอกหนูได้ เราคุยกันได้นี่
เปล่าสักหน่อย เธอไปเรียนก็ดีอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่คุณอาพูดกับทำมันตรงข้ามกันเลยนะ ทำแบบนี้หนูก็ไม่รู้สิว่าคุณอากำลังคิดอะไรอยู่
เธออยากฟังความจริงเหรอ
ค่ะ
นั่นเป็นความฝันของเธอจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเมื่อก่อนไม่บอก เธอก็น่าจะรู้ว่าฉันต้องให้เธอไปอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีทุนการศึกษา คุณอากับสกุลฉูแล้วก็คุณลุงกู่มีบุญคุณกับหนูมากแล้ว หนูไม่อยากเป็นภาระของทุกคน
ไปเรียนสำคัญกว่าฉันอีกเหรอ เพื่อความฝัน เธอทำใจไปจากฉันสามปีได้ใช่ไหม เพราะฉันไม่ใช่ความฝันของเธอใช่ไหม ที่ผ่านมาฉันอาจจะเข้าใจผิดไปเอง
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คุณอาไม่เข้าใจความตั้งใจของหนูอีกเหรอ
แต่เธอก็เลือกไปอเมริกาโดยที่ไม่ลังเลเลยไม่ใช่เหรอ
หนูมีสิ่ง หนูมีเหตุผลที่ต้องไป หรือคุณอาไม่อยากเห็นหนูเป็นคนที่เก่งและดีกว่านี้
เธออยากฟังความในใจฉันจริงๆใช่ไหม
อยากสิคะ
ฉันอยากให้เธออยู่ข้างๆ
คุณอา ทำไมคุณอาจูบแรงจัง คุณอา ไม่ใช่คุณอาในวันนี้ เป็นคนที่ฉันไม่รู้จัก คุณอาที่ทุกครั้งจะอ่อนโยนเสมอ วันนี้กลับ
เด็กน้อย เธอใจร้ายกับฉันจริงๆเลยนะ
กว่าจะได้เจอตัวคุณอา แต่เมื่อคืนก็ยังคุยกันไม่เคลียร์เลย โอ๊ยเจ็บจัง โทษคุณอาเลย แบบนั้นจะไปคุยกันรู้เรื่องได้ยังไงกัน ตกลงคุณอาคิดยังไงบ้างนะ คุณอา คุณอาอยู่หรือเปล่า คุณอา คนใจร้าย เสร็จธุระก็หายตัวไปเลย ไม่ใช่ว่าได้ยินหมดแล้วเหรอ เออ ไม่ใช่นะเมื่อกี้
อรุณสวัสดิ์เด็กน้อย
เอ๊ะ
หิวข้าวยัง
อืม หิวแล้วค่ะ
ฉันไปเอาอาหารเช้าขึ้นมาให้นะ
เกิดอะไรขึ้น คุณอาหายโกรธแล้วเหรอ หรือว่าเมื่อคืนได้ระบายไปยกใหญ่ก็เลยหาย ถ้างั้นวันหลังเกิดเขาโกรธอีก ฉันต้องเป็นที่ระบายอารมณ์เขาแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ
เอ้า มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ คุณอายังโกรธหนูอยู่ไหม
ฉันไม่ได้โกรธ
โกหก
ก็ได้ก็ได้ ไม่โกรธแล้วล่ะ เธออยากไปเรียนก็ไปเถอะ ใช่ว่าจะไม่กลับมาแล้วสักหน่อย ในเมื่ออยากเรียนก็รีบๆเรียนให้จบดีกว่า